ต้อหินหนแรกเป็นข้างเดียวค่ะ เป็นข้างเดียวแล้วก็ เอายาไปหยอดอยู่ตลอดเวลาเลย สวัสดีค่ะดิฉันชื่อจินดาพรลื่นนามค่ะอายุ69ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวันวิสาแซ่จึงค่ะ เป็นลูกสาวของคุณแม่ อาการเป็นยังไงคะ
เริ่มแรกก็มันปวดค่ะ มันปวดมาก็มาหาหมอตรวจ หมอบอกเป็นต้อหินฝั่งซ้ายค่ะ เป็นต้อหินหนแรกเป็นข้างเดียวค่ะ เป็นข้างเดียวแล้วก็ เอายาไปหยอดอยู่ตลอดเวลาเลย ก็อยู่ไปก็เอ๊ะชักมัวขึ้นมา พอมัวขึ้นมาก็มาหาหมออีกครั้งหนึ่งแต่หลายปีนะคะ หลายปี หมอบอกเป็นทั้งต้อหินทั้งต้อกระจก ค่ะ แต่ว่าต้อหินต้อกระจกนี่เราสามารถเอาออกได้
ผ่าได้
แต่ต้อหินนี่เราต้องอยู่กับเราจนแก่ตาย
ก็มาหาคุณหมอ เพราะคุณแม่ตามัวลงมัวลงก็เลย มา search หาใน Google search หาในอะไรว่าในบริเวณละแวกแถวแถวลาดกระบังแถวหัวตะเข้เนี่ยที่ไหนมีรักษาบ้างก็เลยมาพบที่จุฬารัตน์ 9มาพบคุณหมอสมบูรณ์ค่ะ คุณหมอสมบูรณ์ก็เลยแนะนำว่าให้ผ่าก็เลยนัดผ่ากัน
ไม่ได้กังวลอะไรค่ะ คือเราต้องการให้มันเห็นค่ะสักข้างหนึ่งก็ยังดี เราต้องการให้เห็นนะคะ เลยไม่กลัวไม่อะไรแล้ว ตัดความกลัวไป
ไม่มีความกังวลเพราะว่า เรามั่นใจในตัวคุณหมอ เพราะคุณหมอเขาเก่ง มั่นใจในตัวคุณหมอมาก แล้วคุณหมอก็แนะนำเราไปหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เลยคิดว่าเราไม่กลัวในสิ่งนี้เลย เรามั่นใจในตัวคุณหมอ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมบูรณ์ปัญญากร จักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตครับสำหรับคนไข้ผู้ป่วยรายนี้นะครับ ก็คนไข้เนี่ยมีประวัติเป็นต้อหินทั้งสองตามาแล้ว เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตาข้างซ้ายไม่สามารถจะมองเห็นได้แล้ว ส่วนตาขวาเนี่ยมีอาการมัวลงอย่างมากนะครับ การมองเห็นในขณะนี้เนี่ยเพียงแค่มองเห็นนิ้ว การนับนิ้วในระยะใกล้แค่นั้นเองนะครับ คนไข้เนี่ยก็เป็น 2 โรคเลยนะครับ ก็คือมีต้อกระจกด้วยแล้วก็ต้อหินด้วยนะครับ ในการรักษาผู้ป่วยรายนี้เรารักษาทั้ง2อย่างนะครับ ก็คือรักษาต้อกระจกด้วยการผ่าตัด แล้วก็รักษาต้อหินด้วยการหยอดยารักษาความดันลูกตา การรักษาต้อกระจกเราใช้การผ่าตัดด้วยคลื่นอัลตราซาวด์โดยใช้เลนส์ ลักษณะเลนส์จะเป็นเลนส์นิ่ม เป็นเลนส์ตามมาตรฐานนะครับไม่มีรอยเย็บ หลังผ่าคนไข้สามารถใช้สายตาทำงานใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับมีระยะพักฟื้นก็ประมาณ ช่วง 2-3 วันแรกนะครับหลังจากนั้นก็สามารถจะใช้สายตาดูโทรทัศน์หรือว่าดูมือถืออ่านหนังสือได้ครับสำหรับ ในผู้ป่วยรายนี้ต้อกระจกเป็นค่อนข้างมากนะครับภาษาของทางหมอก็คือเรียกว่าค่อนข้างจะไปทางสุกมากนะครับก็ไม่ควรจะปล่อยไว้นานนะครับก็การปล่อยไว้นานก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้สำหรับต้อกระจกนะครับการรักษาก็จะยากขึ้นเป็นลำดับ เราก็ควรจะมีการหมั่นตรวจสอบ การมองเห็นของสายตาทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ถ้าถึงระยะที่พอสมควรเราก็ควรจะพิจารณาเรื่องของการผ่าตัดครับ
วันแรก
วันแรกก็รู้มันวันแรกเลยก็รู้สึกปวดมั่งค่ะมีนิดหน่อย ปวดแล้วเราก็ทานยาเข้าไป ก็อยู่ได้ค่อยชั่วหน่อย วันสองวันสามเขาจะตามาชักจะแต่วันสองแล้วก็ลองเปิดดู เห็นค่ะ
วันแรกคุณหมอก็ยัง ในการผ่าตัดคุณหมอให้ยา หยอดเป็นยาลดความดันตา ก็พยายามหยอดให้คุณแม่ พอแกะตามาก็ค่อยๆเปิดตาค่อยเปิดตาแบบตาเพิ่งจะผ่าตัดใหม่ๆก็ยังเปิดไม่ได้ตายังเจ็บน้ำตาจะไหลอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ไม่
ห้ามเลยคือ
ห้ามทุกอย่าง
ทำงานบ้านห้าม
ห้ามหมด
ยกของหนักห้ามแล้วก็ น้ำนี่ห้ามเข้าตาโดยเด็ดขาด คือเราพยายามทำตามที่คุณหมอแนะนำทุกอย่างค่ะภายใน1เดือนคุณหมอขอไว้ภายใน1เดือน
วันนี้คุณหมอบอกเรียบร้อยดีค่ะ ไม่ต้องมาหาหมออีกแล้ว <laughs> ดีค่ะดีมากพอมองไกลก็เห็นชัดเลยมองไกลแต่มองใกล้คือเราทำสายตานั่นไว้นะคะ พอมองใกล้ก็จะ นิดหน่อยมัวนิดหน่อย แต่ก็เห็นอยู่
คุณหมอและพยาบาลเป็นคนที่น่ารักมาก พูดจาสุภาพเรียบร้อยเพราะไพเราะเลยค่ะก็ ถ้าใครสนใจที่จะมารักษาตา ก็เชิญได้ที่จุฬารัตน์ 9 ค่ะคุณหมอสมบูรณ์ค่ะ